สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ป้าตรี Family ค่ะ ตอนนี้ป้าตรีอยู่ที่ทางด่วนนะคะ ถนนทางด่วน ป้าตรีจะเข้าในเมืองค่ะ ไปเมืองมิวนิก ตอนนี้เราก็จะผ่านสนามบินมิวนิกนะ ไม่ใช่ ขอโทษ ผ่านสนามฟุตบอลมิวนิก ตรงนี้เลย แล้วก็เราจะเห็น อันนี้สะพานใหญ่มากกว้าง นี่เพื่อนๆ สนามฟุตบอลมิวนิกใหญ่มาก ตอนนี้เราเดินทางจะเข้าในเมือง สนามฟุตบอลมิวนิกค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บนถนนทางด่วนค่ะ เดินทางเข้าในเมืองนะคะ มาชมวิวบนถนนทางด่วนที่เยอรมัน ภาคใต้เยอรมันค่ะ เห็นป้ายไหมคะเพื่อน มึนเชียนมิวนิก ถนนทางด่วนก็บรรยากาศก็จะได้แบบนี้เลย สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ารับชม เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ